สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Striker นะครับ วันนี้พบกับผม MrX นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์มีค่าเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับ สามคู่ที่ผมคัดมาฝากนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกคือศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนอริชซิตี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่สองลูกครึ่ง ลบสิบนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เองเกมแรกเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับสเปอร์ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดนี้เล่นในถิ่นเน้นเต็มที่แน่นอนนะครับ ขณะที่นอริชเองผลงานก็ไม่ดีมากนักนะครับ เกมแรกก็โดนลิเวอร์พูลบุกมาอัดถึง สามประตูต่อศูนย์นะครับ เกมรับของนอริชยังดูมีปัญหานะครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเกมเนี้ยคงจะยังไม่มีเควินเดอบรอยน์ที่มีอาการบาดเจ็บ รบกวนนะครับ แต่ข่าวดีก็คืออินคายกุนโดกันเนี่ยหายเจ็บหัวไหล่ฟิตกลับมาแล้วน่าจะลงเล่นได้ในเกมเนี้ย ส่วนเกมรับเนี่ยจอห์นสโตนมีลุ้นลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแทนเนธานอาเก้นะครับที่ยังเล่นไม่ได้ดีมากนักนะครับ รวมทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ โอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกน่าจะได้แทนเบนจามินเมนดี้ด้วยนะครับ เกมรุกเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะใช้ริยาดมาเลตลาดเลื้อย ร่วมกับบราฮิมสเตอร์ลิงขณะที่เกมรุกหน้าเป้ายังน่าจะใช้เฟรานตอเรสมากกว่ากาเบียนเชซุสนะครับ ขณะที่ นอริชซิตี้นะครับสภาพทีมก็ไม่ดี มากนักนะครับ เพราะมีนักเตะเจ็บอยู่หลายคนนะครับ แต่ว่า เกมรุกของนอริชยังมีติโมปุกกี้ มิลาสราซิก้า และก็ท็อตแคทเบลนะครับ แต่ผมยังดูว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แกร่งกว่าเยอะ แม้เรทจะเปิดออกมาค่อนข้างแพง แต่ว่าเกมรับของนอริชยังไม่ดีมากนัก สามเม็ดน่าจะมีครับ คู่นี้ให้ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้ครับ คู่ที่สองเนี่ยผมไปดูที่ศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ บอร์นมัธ พบกับแบ็คพูลนะครับ คู่นี้เนี่ยเขาให้บอร์นมัธต่อยที่ ครึ่งควบลูกนะครับ บอร์นมัธเนี่ยผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ ในเกมลีกเนี่ยเล่นมาสามนัด ยังไม่แพ้ใครนะครับ เป็นการเสมอ หนึ่ง และก็ชนะสองนะครับ โดยเกมล่าสุดเนี่ยของบอร์นมัธเนี่ยบุกไปชนะ เบอร์มิงแฮมซิตี้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ตัวผู้เล่นของบอร์นมัธเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าแบ็คพูลพอสมควรนะครับ แบ็คพูลน้องใหม่เองผลงานก็ยังไม่ดีมากนัก เพราะเล่นมาสามเกมเนี่ย ยังไม่ชนะใครนะครับ โดย เสมอหนึ่งและก็แพ้สองเกมล่าสุดของแบ็กพูลเนี่ยเล่นในถิ่นแพ้ให้กับโคเวนทรีซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับดูว่าบอร์นมัธเนี่ย ตัวผู้เล่น ยังดีกว่านัดนี้เล่นในถิ่นด้วยยังน่าจะคว้าชัยไปได้คู่นี้ให้ต่อไปที่ บอร์นมัธครับ คู่ที่ สามคู่สุดท้ายก็ยังเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับฟูแล่มพบกับฮันซิตี้นะครับฟูแล่มต่อยที่ลูกควบลูกครึ่ง ลบสิบนะครับเรทราคาคู่นี้เนี่ยค่อนข้างจะไหลไปทางฝั่ง ฟูแล่มอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับแล้วก็ผลงานของฟูแล่มเนี่ย ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับในเกมลีกเล่นมาสามนัดยังไม่แพ้ใครนะครับเป็นการเสมอหนึ่ง และก็ชนะสองเกมล่าสุดของฟูแล่มเนี่ยบุกไปชนะมิลวอลสองประตูต่อหนึ่งขณะที่ฮันซิตี้ผลงานยังไม่ดีมากนักนะครับเล่นมาสามนัดเนี่ย ชนะหนึ่งนัดและก็แพ้สองนัดเกมล่าสุดของฮันซิตี้เนี่ยเล่นในถิ่นแพ้ให้กับดาร์บี้ เคาน์ตี้นะครับฟูแล่มตัวผู้เล่นดีกว่านัดนี้เม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่สองให้ต่อไปที่ ฟูแล่มครับ และก็ใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันหรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับในกลุ่มจะมีให้ตามกันอีกหลายคู่และมีกิจกรรมมากมายอย่าลืมนะครับ แอท Striker วี สอง กันเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ